โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาฝึกหมาให้แข็งแกร่ง ทนทานว่องไว แจ่มแจ้งฮะอะไร โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเค เฮ้ย หมากระโดด โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะ อ่า นี่ก็คือหมาของเราที่เราจะฝึกกันวันนี้นี่เองนะทุกคนเราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่าไอโบแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำทำอะไรอ่ะ นี่หรอ อ่ากด E เพื่อเพื่ออะไรอ่ะ อ่าโอเค ทุกคนเราให้หมาออกกำลังกายนะตอนนี้อ่าโอเค แทนที่คนจะออก เราให้หมาออกเองเราขี้เกียจเออ เอาหนึ่งสองเอาเร็วๆดิเร็วๆดิไอโบไอโบเร็วๆดิโอเคตอนนี้กำลังวิ่งอยู่สามเอาสี่เอาห้าอุ้ยหมาฟันเหลืองอยู่นะเนี่ยดูดิอุ้ยหมาฟันโคตรเหลืองเลยแล้วมาลุมผมทำไมอุ้ยอุ้ยดูคนนี้ดิอุ้ยหมาตัวนี้โคตรไก่โคตรกล้ามโคตรใหญ่อะดูหมาเรายังผอมแห้งอยู่เลยเอ็งเร็วๆดิเร็วๆหน่อยเออเดี๋ยวให้กินกระดูกนะเดี๋ยวให้กินไส้กรอกเร็วๆโอเคทุกคนตอนนี้ผมพยายามจะให้หมาของผมเนี่ยสร้างกล้ามเพื่อจะเพื่อที่จะได้ไปแบบแอคไปสู้กับแบบหมาคนอื่นได้นะครับโอเคไอโบเร็วๆดิเราพาหมาไปอันอื่นได้ปะอ๋อนี่กดหยุดฝึกซ้อมอ่าโอเคโอเคเราให้หมาไปฝึกอย่างอื่นบ้างนะนี่แค่ออกแค่นี้บอกแล้วหมาผมเนี่ยเป็นหมาที่แบบว่าแบบเจริญเติบโตไวนี่แค่ออกไปแค่สิบครั้งนี่กล้ามกล้ามเริ่มมาแล้วนะกล้ามเริ่มมาแล้วนะไม่ธรรมดานะโอเคไปออกส่วนอื่นกันบ้างนี่มันจะมีบอกนะว่าเฮ้ยส่วนนี้ยังไงยังไงนะคะว่ามันออกตรงไหนบ้างโอเคไปเจ้าหมาอันนี้ช่วยเรื่องปากนะครับน่าจะทำให้เราปากหมามากขึ้นนะโอเคอ่ะกดเลย <laughs> มันแปลกๆไหมโอเคมาอุ้ยตรงนี้แมวเอ้าหมาดิ <laughs> แมวอะไรอุ้ยอ๋อแมวมันฝึกกระโดดอันนี้แบบว่าฝึกตีไม้แบบโจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊อะไรเงี้ยอ๋อมันฝึกกัดไม้อ่าโอเคเผื่อแบบจะได้ไปกัดแขนเจ้าของอะไรอย่างงี้ไม่เอานะไม่เอานะไม่แบบไปไปกัดคงกัดแขนเจ้าของมาไม่เอานะเออเองฝึกเร็วๆเหมือนของคนอื่นบ้างได้ไหมอู้ดูดูอันนี้หมาเราดูหมาคนอื่นดูหูยโคตรบึกอะตัวใหญ่กว่าผมอีกมั้งนี่ดูดิหูยตัวยังใหญ่อะเอาไอ้หนูกลับมาทำไมไปฝึกดีน้องอ๋อโอเคเหมือนว่าเขาให้มาฝึกอันนี้มาก่อนนะเฮ้ยอันนี้ของผมนี่เฮ้ยผมจองโอ้อันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้โอเคไปเอาหนึ่งสองสามอันนี้เป็นกำลังใจให้มันนะสี่อุ้ยตดแตกเร็วๆเจ้าหมาเร็วๆเฮ้ยเร็วกว่านี้ได้ไหมชักช้าจังเลยอ่ะฮะแค่ชักช้าจังเลยชักช้าจังเลยเร็วๆหน่อยดีไหมเร็วๆหน่อยดีไหมเฮ้ยเอ็งอย่ามาขวางทางนะนี่หมาผมคุณไปอยู่กับหมาตัวเองไปเออโอเคเราจะไม่ยอมเป็นหมากระเป๋านะครับเราจะยอมเราจะให้หมาเนี่ยเราเป็นหมาที่แข็งแกร่งเหมือนแบบพวกหมาตำรวจอะไรเงี้ยเคยเห็นไหมที่แบบมันจะดุดุแบบแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะเออนะโอเคไหนขอดูหน่อยว่าเออเราสามารถเออ อ่าโอเค มีเหรียญมีอ๋อโอเคเหมือนว่ามีให้รับคงรับของ ก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยเฮ้ยมันลดเยอะจังอ่ะ Starter Pack Get the follow following <laughs> equipment at the best price เฮ้ยเหมือนว่ามันจะทำให้หมาแมวเอ้ย มันจะทำให้หมาเรามันแบบ เก่งขึ้นเหรอ มันจะทำให้เปล่งปลั่งเปล่งปลั่งขึ้นเหรอ เอาดีไหมทุกคน เอาดีไหม เอาไว้ก่อนละกัน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะ โอเค เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอเค ลองมาดูกันว่า เออมีอะไรให้ทำอีกหรือเปล่า แบบว่ามีแบบให้คนออกไหม โอเค ผมจะสำรวจตรงนี้ก่อนละกัน ก่อย เราจะมาสำรวจตรงนี้ก่อนละกัน อุ้ย โอ้วิ่งได้ กด คิว อ๋อ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะอู้เหมือนขั้นสูง หมา หมาขั้นสูงอะมาตรงนี้เลย โอเค ไอ้ตรงนั้นมันจิ๊บจ้อย มัน มันนิดนิดเดียว นี่ อันนี้ออกเต็มเต็มแล้วนะทุกคน นี่ เอาฮึบ อุ้ย กล้ามเริ่มใหญ่แล้วนะ กล้ามใหญ่แล้วนะ กล้ามเยอะกว่าผมอีกนะ ดูดิ อุ้ย อุ้ยโคตรแข็งแรงเลยทุกคน สักวันหนึ่งมันจะมาตบผมไหมเนี่ย เออ เออ อย่าทำเขานะ ถ้าเธอแข็งแรงแล้วเธออย่าทำเขานะ โอเค ตอนนี้มันกำลังออกช่วงช่วง มันออกช่วงหน้าท้องอยู่ โอเค ไปไปทำอย่างอื่นบ้าง เอ้ย อยู่ได้แล้ว อยู่ได้แล้ว อันนี้ก็ออกแบบ เออ เดิมๆปกติ เอ้ย อันนี้ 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 อันนี้สามารถออกอะไรได้บ้าง ต้องการหนึ่งพันอ๋อ อ๋อ ไปตรงนี้ไม่ได้ปะ ได้หรือได้ ไม่ได้ อ๋อ โอเค เหมือนอยู่ได้แค่ตรงนี้นะ สีเขียว สีเหลืองมันน่าจะต้องให้หมาเราแข็งแกร่ง กว่านี้นะครับ นี่ ให้หมา ให้หมาทำอะไรดีอ่ะ มันก็มีเดิมๆไหมอันนี้ อันนี้ อันนี้ ฝึกช่วงขาหมา อ่า โอเค อาจจะแบบได้ใส่เกียร์หมาอะไรอย่างงี้ ฮะ มันใช่เหรอ เขามีแต่หมาหมุน อันนี้หมาหมุนนะดูดิหมุนติ้ว หมุนติ้วเลย อ๋อ หมาเต้นท่าวงเวียนใหญ่แน่เลยนี่ หมุนหมุนหมุนไว้เลยนี่ เต้นท่าวงเวียนใหญ่ ผมยืนบังได้ไหมเอายืนอย่างนี้เลย เฮ้ย เหมือนว่าระหว่างที่หมาของผมกำลังออกกำลังกายอยู่นะ เหมือนมันบอกว่าการเกิดใหม่ คืออะไรอ่ะ เกิดใหม่แล้ว เกิดใหม่จะให้หมามันเป็นคนป่ะ อ่ะลองกดดู ว้ายระเบิดพลังย่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เหมือนว่าไอ้กฎถ้าการเกิดใหม่เนี่ยก็คือมันจะทำให้เราแบบ เออเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับผม อันนี้หมายถึงหมานะไม่ใช่ผมนะ ฮัลโหลพ่อ เออ ขอยืมใช้ Robux หน่อยนะอ่าโอเค ให้ใช้หมดเลยใช่ไหมอ่าโอเค ได้ได้ได้โอเคครับทุกคน เหมือนว่าพ่อจะอนุญาตให้ใช้ Robux แล้วนะ นี่ผมจะซื้ออันนี้เลยสสอดสอดสอด สอดชิลใช่ไหมอ่านไม่ออก กดเลย ซื้อเลย นี่ เริ่มแพ็คอุปกรณ์สามกดเลย ซื้อเลย ซื้อยัง ซื้อเลย เออโอเค ตอนนี้ผมซื้อแล้วนะไหนอู้นี่ได้ Sword Shield <laughs> สอดชิลโอเคอ่านี่ใส่เลยมันจะช่วยเพิ่มเออให้ออกกำลังกายได้เยอะขึ้นนะครับนี่ ไหนดูหน่อยสิมันจะช่วยออกกำลังกายให้ดีมากขึ้นแล้วก็เออเลือดสูบฉีดน่าจะดีขึ้นมั้งผมว่า โอเค ไปเจ้าหมาเร็วๆหน่อยซิเจ้ามีเออค่าซื้อให้เจ้าแล้วนะค่าซื้อเออไอ ที่ยกแล้วนะผมอยากรู้ว่ามันใส่ได้กี่อันใส่ได้ อ๋อ มี มีที่หัว มีที่ปลอกคอแล้วก็มีไอที่ตรงท้ายนะ โหแล้วแล้ว Robux ผมเหลือน้อยซะด้วยไงเออ ไหนไหนไหนมันซื้อตรงไหนได้อีกไหม โอเครับรับรับคงรับของไว้ก่อนไหนผมผมตื่นเต้นละผมได้ใช้แล้ว ถลุงให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถลุงไอ้นี่ให้หมดเลยถุงถลุง Robux อะผมคิดว่าแบบแค่ชิ้นเดียวมันน้อยไปอะนะผมว่าน่าจะสักชิ้นสองชิ้นน่าจะดีเหรอมั้ง น่าจะดีเหรอมั้ง น่าจะดีแหละน่าจะดีแหละ อ่าโอเคได้อีกอันแล้วนี่ หมวกเขาเรียกว่าหมวกอะไรอะหมวกกลมๆอะโอเคใส่เลยใส่เลยนี่อ่า โอเคอุ้ยนินจานะเนี่ยนี่คือนินจานี่คือตัวโหดนี่คือตัวเทพนี่คือตัวอันตรายหมาที่โหดที่สุดในซอยได้มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคขาดปลอกคออย่างเดียวแต่ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วเขาเรียกว่ามีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคออกต่อไปเลยเจ้าโบ เอ้า เอาทุกคน เมื่อกี้เหมือน เมื่อกี้ผมกำลังเออนั่งให้หมามันหมุนแต้วแนวแต้วแนวอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมงงเลยเมื่อกี้แมวมันตีผมไอ้ไม่ใช่แมวหมาดิเมื่อกี้ไอ้หมาไอ้ตัวนี้มันตีผมเฉยเลย แล้วมันตีผมทำไมอ่ะมันตีมันมันมันตีหมาผมทำไมอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้หมาผมตุยเลยนะกลับมาเกิดใหม่อีกรอบเลยโอเคผมจะไม่ไปยุ่งตรงนู้นแล้วเมื่อกี้ผมนั่งปากอ้าค้างอย่างเงี้ยเลยอย่างนี้เลยอ่ะโอเคเราไปออกตรงอื่นกันดีกว่ารู้สึกว่าตรงนั้นจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่โอเคมาออกตรงนี้มาออกตรงนี้มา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  ตอนนี้ผมว่าหมาของผมเนี่ยก็แบบอุ้ยแข็งแรงแล้วนะดูมีกล้ามมีกงมีกล้ามขากล้ามแขนกล้ามแขนมีแบบกล้ามหน้าท้องอะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ผมว่ามันก็ยังไม่พอใจผมอ่ะผมว่ามันน่าจะต้องเออเกิดใหม่สักอีกหนึ่งรอบนะทุกคนโอเคโอเคผมจะให้มันเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะอ่านี่โอเคให้มันเกิดใหม่พร้อมกับว่ามันจะแบบออกกำลังกายได้ดีขึ้นเอาไปเลย โอ้ เปี้ยงโอเคตอนนี้หมาผมได้กลับไปเอ่อจักจ่อยเหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคและรอบเนี้ยผมจะออกกำลังกายให้มันแบบว่าถึกๆแข็งแรงแบบแบบนักกล้ามเลยอ่ะแบบนักกล้ามแบบแสนแคลอ่ะเออโอเค โอ้ยดูดูทุกคนมันทำหมาผมมันทำหมาผมดูดูแล้วผมจะโจมตีมันยังไงอะผมตีมันยังไงอะแล้วมันโจมตีผมอะ แล้วมันตีผมทำไมอะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแล้วผมต้องตีมันกลับยังไงอะทุกคน ผมอยากโจมตีมันกลับอะ ต้องคลิกที่ตัวนี้เหรอลองดูดิลองดูดิ อ๋อนี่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 ไงโอ้โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วนี่เข้าไปตีเลยเข้าไปตีเลย อ๋อโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วทุกคนตอนนี้เราสามารถเอาหมาเราเนี่ยไปตีกับคนอื่นได้อ่าแต่ผมคิดว่าเช่นนี้มันคงเออสู้ใครไม่ได้นะกันผมว่าน่าจะต้องออกกำลังกายให้มันแข็งแรงก่อนนะโอเค จากหมากระเป๋าในวันนั้นสู่หมานักกล้ามในวันนี้นี่เป็นไงครับทุกคน เรียกได้ว่าหมาตัวโคตรใหญ่โคตรจะใหญ่ นี่เป็นไงโอ้โหกล้ามบากกล้ามแขนกล้ามตัวกล้ามท้องกล้ามตูด กล้ามคอโอ้โหเรียกได้ว่าครบจบเลยเรียกได้ว่าครบเครื่องในเรื่องต้มยำเลยนะโอ้โห แต่ติดอยู่อย่างเดียวฟันไม่แปรงโอ้โหดูดิฟันยังเหลืองเลยพี่ อ่าโอเคนี่คือหมานินจาของเรานะครับนี่มีเหน็บคาตานะด้วยแล้วก็มีหมวกอันนี้นะอ่าเป็นไงเดี๋ยวผมจะไปลองกัดหมาตัวอื่นบ้าง มามาผมจะกัดหมาตัวอื่นเดี๋ยวหาก่อนหาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อเฮ้ยผมจะลองไปกัดได้ไหม นี่ไอ้กัดตัวนี้เลยกัดตัวนี้เลย นี่แน่เรียบร้อยโดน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 นั่นโดนนั่นโดนโดนอย่างนั่นไงมาดิครับไอ้ดำไอ้ดำโดนตาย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 ไหมเยี่ยวเรียบร้อยเรียบร้อยเอามาดิมาดิเจ้านี้ใส่กันแล้วใส่กันแล้วเจ้านี้ยังไงใส่กันแล้วกระโดดเข้าไปตีต่อยเตะตีต่อยเตะจีบจ้วงแทงเจ้านี้หมาผมตีเข้าไปตีเขาตีเขาสวยครับสวยครับเรียบร้อยเป็นไงบอกแล้วหมาผมมันไม่ธรรมดาหมานินจาของผมเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรโหดโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับทุกคนอ่า โอเคผมไม่สามารถผมอยากรู้ว่าเราขี่หมาได้ไหม ไม่น่าจะได้นะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เนี่ยเราก็อยู่กับหมามากไปไงกลายเป็นหมาเลย